กูเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้มีความชอบหรือความฝันอะไรใหญ่โตมาแต่ไหนแต่ไรแล้วจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าความฝันตัวเองใหญ่อะไรแต่ว่า
แค่อยากมีแฟนอะ
เออทุย
ยอกอ่ะแค่
แหมไม่คือคือกูไม่ได้เป็นเหมือนมึงที่อยากแบบเป็นตากล้อง National Geographic หรือว่าอยากเป็นนักแสดงฮอลลีวูดอะไรเงี้ยแต่คือกูอ่ะความรู้สึกที่เป็น
ระดับโลก
passion ที่กูรู้สึกอยากค่อยๆซึมซับหรือตอนอะไรมาคือตอนที่เริ่มลุกมาทำมากกว่า เหมือนแบบว่าความสิ่งที่เราอยากทำแล้วมันได้ลุกมาทำอย่างรายการที่กูยังมี passion และอยากทำอยู่ตอนนี้อะไรเงี้ย คือในแต่ก่อนกูไม่ได้มีความรู้สึกแบบนั้นเลยกูแค่แบบเฮ้ยตรงนู้นเขาว่าดีก็ลองไปกูเรียนแบบนั้นแบบนี้กูก็ไหลไปตามกระแสของกูอะแต่ไม่ได้เคยแบบว่าเป็น
อืม
passion passion ว่ากูชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่คือพอจุดจุดหนึ่งพอเราได้ลองลุกมาทำอะคือแค่จะแชร์ให้ฟังทุกให้ทุกคนฟังว่า มันไม่ได้จำเป็นต้องเป็นแบบเราอยู่ๆตรัสรู้ขึ้นมาลุกขึ้นมาทำนึกออกปะ มึงทำลองไปเรื่อยๆก็ได้เว้ย มึงลองไปเรื่อยว่าเฮียเพราะตอนแรกก่อนกูจะมาทำรายการเนี่ยกูก็ไปเขียนนิยายไป stream เกมไปเฮียทำนู่นทำนั่นทำนี่มาแล้วก็สุดท้ายแล้วก็รู้สึกว่าเฮียกูชอบในการทำ YouTube ว่ะเหมือนเพราะว่าจริงๆก่อนก่อนที่หลายคนจะเคยทำที่อาจจะอาจจะเป็น Safe Space อ่ะมันเคยเป็น Memory มาก่อน
อ่าอ่า
ที่เป็นรายการที่ไปท่องเที่ยวไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งสุดท้ายก็มาได้คำตอบว่าเชื่อกูไม่ได้อยากออกไปข้างนอกขนาดนั้น
อืม
เออกูชอบเที่ยวแต่กูไม่ได้อยากพกกล้องไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เออมันก็เลยค่อยๆลงมาจน scope เป็นรูปแบบรายการอย่างตอนนี้ที่ยังทำอยู่
นี่พิสูจน์ได้เลยจากการไปตั้งกล้องที่ลพบุรี
กมลบอกว่า ต้องต้องพร้อมระดับหนึ่งกับอย่างที่สองก็อยากมีแฟนจริงๆนั่นแหละ
อืม
<laughs> ไม่เป็นไรนะเพื่อนนะ